สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุภูทุกคนนะครับเนาะ อ่าหวยรัฐบาลไทย ก็ใกล้เข้ามาแล้ว พี่น้องเอ้ย อ่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด หวยลาวพัฒนาของเราเนาะ ก็โอเคนะครับ เข้าไปอย่างสวยงามเลย นะ เข้าไปอย่างมั่นใจเลยพี่น้องเอ้ย นะ เข้าไปอย่างสวยงามเลย โอ้โห นะไม่มาเบิ้ลเลย นะไม่อยากถามหามาเลยตัวเบิ้ลเนี่ย ยี่สิบเจ็ดทับแปดทับหกแปดนะครับบนเด่น เก้าหนึ่งสองนะครับ ผมเอาเลขเก้าเลขหนึ่งเลขสองตัวเด่นนะครับ ก็จะประมาณว่าสี่หนึ่งเนาะเข้าไปเต็มๆเลยเข้าไปเป็นทางการพี่น้องเฮา เนาะ สี่เก้าสี่หนึ่งสี่สองนะครับ เนาะตัวผม อ่า ตัวที่ผมเน้นแบบ คร่าวๆนะครับแบบไม่ กล้ากลัวๆเนาะ จะให้หรือไม่ให้ ผมก็กลัวถ้าจะให้จริงๆผมก็กลัวนะครับนะ ผมก็เลยอ่า แบบยังไงอ่ะ เนาะ อยากให้ แต่ไม่กล้าก็เลย ลองลองดู เนาะดันไปเข้าจริงๆด้วย ตัวไหนล่ะที่ผมให้ ไหนเนาะกระดาษเนาะ ไม่เห็นเลย กระดาษตัวที่ผมให้ อ่ะช่างมัน เนาะ ผม เอาพวกนี้เป็นตัวเด่นเนาะ ห้าเก้า สี่เก้าห้าเก้าหกเก้าตัวเด่นตัวรอง สี่หนึ่งสี่สองห้าหนึ่งนะ เลขหนึ่งตัวรองนะครับก็เด่น เด่นเลขเก้าเนาะผมเอาเลขเก้าให้ วิ่งบนเลขเก้านะ แต่ไปออกตัวรองนะครับเลขหนึ่งเลขสองหวังว่าคงจะได้เนาะ นะแปดชุดเท่านั้นนะที่จัดให้เนาะ เน้นให้ ไปเข้าที่แต้มห้านะครับมีแต้มห้า เด้อมีแต้มแต้มสามแต้มห้าแต้มหก แต้มหนึ่งแต้มสี่แต้มหกแต้มสอง แต้มห้านะ ไปออกที่แต้มห้านะครับเนาะถือว่า ผ่านพ้นไป อ่า ได้ดีนะ ในค่ำคืนของวันที่ยี่สิบเจ็ดวันพุธเนาะหวังว่า เอฟ ซี ของเราคงจะ อ่ามีได้กัน เนาะถ้าใครได้ก็ส่งใจ กำลังใจมาให้หน่อย หนึ่งคอมเมนต์เท่านั้นนะครับเนาะไม่เสียหายอะไร เนาะผมไม่ขออะไร นะผมอยากเห็นคอมคอมเมนต์มานะครับ เด้อ อ่าไม่เสียหายอะไรนะผมขอแค่เท่านั้นเนาะหนึ่งคอมเมนต์ ไม่ว่าอ่าจะเข้ามา อ่าชม คลิปนี้หรือว่าจะกดติดตามใหม่ เนาะใครเข้ามา เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาใหม่ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามแล้วก็ฝาก อ่า กด คอมเมนต์มานะครับหนึ่งคอมเมนต์เท่านั้นเนาะพี่น้องปองปายอ่ะวันนี้เรามา เจอเจอกับหวยรัฐบาลไทยครับอีกไม่กี่วัน ข้างหน้านะครับเนาะหนึ่งกันยายนนี้ พวกเรามาเจอเจอกันใหม่ เนาะแต่วันนี้จะเอาหวย รัฐบาล ไทยลงให้ก่อนเนาะเพราะว่าได้สัญญา อ่า กับ เอฟ ซี ท่านหนึ่ง เนาะ ครั้งวันที่ยี่สิบเจ็ดบอกว่าเอาหวยไทยลงให้หน่อยโอเค วันนี้ผมเอาลงให้เนาะ เป็นของขวัญ อีกของขวัญหนึ่ง อ่ะเพื่อช่วย อ่า เอฟ ซี ของเรา เนาะ อ่ะเบาๆกันแน่เด้อพี่น้องเขาเด้อเบาๆกันแน่ อย่าสุนักสุอันนั้นหลายสิเรียนนักหลายเด้อเบาๆเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ นะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับเนาะมาเรามาบวกมาคำนวณกันเลยนะครับ นะตัวเลขของเรามาณวันนี้ ก็จะประมาณว่า เอาสี่งวดติดเนาะสี่งวดก่อน นะเราจะคำนวณกันเด้อพี่น้องปองไปเฮา อ่ะเริ่มต้นจากเก้า สี่ เก้า สอง สี่ หกนะครับ นะสี่บวกหกได้ศูนย์ เก้าบวกหนึ่งเอ้ยเก้าบวกสองได้หนึ่ง เก้าบวกสี่ได้สาม เก้าบวกสี่ได้สามเด้อพี่น้องเฮาเด้อ เลขสามกับเลขศูนย์มาบวกกันนะครับบวกกันเลยบวกกันนะครับสามบวกศูนย์ได้เลขสาม ลบแต้มไปได้เลขสองต้องลบนะครับวันนั้นผมให้ไม่หมดเนาะ ผมรีบร้อนนะครับอ่ะ รีบไปธุระ เนาะ ได้สามสามลบหนึ่งได้สองเนาะเอาหลักสิบของเรามาบวกกันนะครับหลักสิบบวกกันเด้อ หนึ่งบวกศูนย์หนึ่งบวกให้ศูนย์นะครับหนึ่งบวกศูนย์ได้เลขหนึ่ง เลขหนึ่ง เลขสองเลขสามเลขสี่เลขที่ออกก็คือ สาม สอง สี่นะครับสามสองสี่สามตัวบนเข้าไป นะครับเนาะ ออกไปอย่างสวยงามเลย นะ หลักสิบหลักหน่วยของเรามันจะสลับกันบ้างเนาะ อ่ะก็มีสลับ เป็นบางบางงวดเนาะ สองสี่ออกไปที่สองสี่ เอา มางวดถัดไป สองบวกสี่ได้หก ห้าบวกสามได้แปด สองบวกสี่ได้หก นะครับ หกบวกหก ได้สิบสองได้สอง ลบแต้มไป ได้หนึ่ง ได้สองกับหนึ่งนะครับเลขเด่นของเราเนาะ เลขเด่นของเราออกไปที่ ทีนี้เราเอาแปดมาบวกให้เลขหกเนาะเลขแปด บวกเลขหก ได้เลขสี่ เลขห้า เลขหก เลขเจ็ดนะครับ นะ ออกไปที่ แปดห้าสอง แปดห้าสองเด้อพี่น้องเด้อเต็มเต็ม นะเข้าไปที่แปดห้าสองทันทีเลยนะครับ มา งวดถัดไปเนาะ งวดถัดไป งวดถัดไป ออกไปที่แปดห้าสองอย่างสวยงามเลยนะครับ อ่ะ ห้าบวกสองได้เลขเจ็ด หนึ่งบวกแปดได้เลขเก้า แปดบวกหนึ่งได้เลขเก้า นะครับ อ่ะ เก้าบวกเจ็ด ได้เลขหกนะครับ ได้เลขหกเด้อ ลบแต้มไปได้เลขห้า นะครับ ลบแต้มไปได้เลขห้าลบ แต้มหนึ่งได้ห้าเนาะ เก้าบวกเจ็ดได้หก ได้เจ็ด ได้แปดได้เก้านะครับ ออกไปที่แปด ออกไปที่แปดหกห้า ได้แปดหกห้าเต็มๆเลยนะครับสามตัวบน เข้าไปอย่างสวยงามเลยนะครับ มา งวดวันที่หนึ่งกันยายนนี้ นะครับหนึ่งกันยายนเราจะได้ตัวไหนเรามาดูกัน พี่น้องเอา เอา หกบวกห้าได้เลขหนึ่ง สี่บวกแปดได้เลขสอง เก้าบวกเก้าได้เลขแปด เอาเรามาบวกกันนะครับ วันนั้นผมให้ไม่หมดนะผมให้เด่นเลขหกนะครับมีหกหกดันไปออกหกห้านะครับ นะ ผมหลงผมลืมไปนะครับผมรีบผมรีบจริงๆวันนั้นงวดวันที่ อ่าสิบหกสิงหาคมนะครับ เนาะต้องขอโทษทีอ่ะวันนี้เราต้องเจอเจอกันอยู่แล้ว เนาะ หนึ่งกันยายนนี้มา แปดบวกหนึ่งได้เก้านะครับได้เลขเก้าลบแต้มไปได้เลขแปดนะครับ เนาะ บวกกันไป สองบวกหนึ่งได้เลขสาม ได้เลขสี่ ได้เลขห้าได้เลขหก หลักสิบของเรามีสี่ตัวนะครับ หลักหน่วยของเรามีสองตัวนะครับมีเก้ากับแปดนะครับเด่นไปที่เก้ากับแปดเท่านั้นนะครับ เนาะงวดวันที่หนึ่งกันยายนนี้พี่น้องป้องปาย มา ผมจะจับเป็นชุดเป็นคู่ให้ก่อน นะ อ่ะ เรารอลุ้นกัน ครั้งวันที่ หนึ่งกันยายน อีกไม่กี่ อีกไม่กี่วันนะครับ วันนี้ยี่สิบแปดแล้ว เนาะ วันนี้ยี่สิบแปดหนึ่งกันยายนนี้ พี่น้องเฮา อ่า หวยรัฐบาลไทยนะครับ หวยรัฐบาลไทยเด่นไปที่เลขเก้าเลขแปดเนาะ เลขเก้าเลขแปดอ่ะ ในสองตัวนี้นะ ต้องมีตัวใดตัวหนึ่ง ต้องมาในครั้งวันที่หนึ่งกันยายนนี้ เลขเก้าเลขแปดนะครับ ตัวเด่นของเราแต่ส่วนตัวผมชอบนะผมชอบเลขเก้านะครับ ผมชอบเลขเก้านะถ้าใครชอบเลขแปดก็จัดไป นะส่วนตัวของผมผมพูดได้แค่นั้น เนาะ มา เรามาจับคู่กันเลย จับคู่ให้ก่อนเด้อ ตัวเลขมา สามสี่ ห้า หก ตัวเลขหนึ่งกันยายนนี้นะครับ มาเก้าแล้วก็มาแปดนะครับ เอา ใครจะไปจับวินก็จับไปเลยจับวิน อ่ะ น่าจะมีหลักร้อยมาด้วยติดมาด้วยนะ วันที่ หนึ่งกันยายนนี้ มีสามมีสี่มีห้ามีหกอยู่ในสี่ตัวนี้น่าจะมีหลักร้อยติดมาด้วยนะครับ นะ เอาจับกันไปนะครับ มา จับคู่ให้ก่อน ทั้งหมดมันจะมีแค่แปดชุด แปดชุดเท่านั้นเด้อ นะงวดนี้มีแปดชุดเด้อ มี สามเก้า แล้วก็ สี่เก้า ห้าเก้า แล้วก็มี หกเก้า นะครับ ทั้งหมดมี แปดชุดเท่านั้น แล้วก็มี สามแปด สามเก้า เฮ้ยผิดไปโทษทีนะครับ สามแปด มีสี่ มีสี่แปดนะครับสามแปดสี่แปด โอ้โหสี่แปดด้วยครับเด้อพี่น้องเด้อ มีสี่แปด แล้วก็ สี่แปดห้าแปด แล้วก็หกแปดนะครับ พวกนี้ถ้าตัดแต้มให้นะถ้าเรามาตัดแต้มให้มันจะยังไงมันก็มีสองมีสาม มีห้า มันก็เหมือนกันหมดเลยนะ เอาเอาอย่างนี้แล้วกัน ถ้าแปดชุดอย่างนี้เนาะ ถ้า อืมยังไงกันนะ เอฟ ซี ท่านใดชอบ สามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดก็จัดไปหรือไม่ก็เอาหมด หมด ทั้งหมดทั้งมวลแปดชุดถ้าจะจะเล่นแปดชุดก็เล่นไปเลยนะครับ เนาะ ผมไม่ยังไงนะผมถ้าผมชอบนะภาพถ้าผมเน้นให้นะ มันจะแตกต่างนะครับบางครั้ง บางทีมันอาจจะไม่ถูกใจ เอฟ ซี ก็ได้เนาะ อ่ะ เป็นไงเป็นการผมจะเอาตัวนี้มา ผมชอบเลขเก้านะครับผมชอบเลขเก้านะ นะครับนี่ผมชอบเลขเก้าเด้อ นะ ถ้าใครชอบเลขแปดก็สามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดก็จัดไป นะครับ แต่ส่วนตัวผมผมชอบเลขเก้า เนาะทั้งหมดมันมีแปดชุดเท่านั้นไม่ มันไม่เยอะเท่าไหร่ นะครับ นี่ไง สี่เก้าห้าเก้านี่ผมชอบหมดใจผม นะ เพราะว่าเรามาบวกแต้มมันก็จะอยู่ในอันนี้หมดเลยมีสองมีสามมีอะไร มีสี่มีห้า อันนี้ก็สามแต้มอันนี้ก็สี่แต้ม อันนี้ก็สองแต้ม อันนี้ก็แต้มหนึ่ง นะมันจะบวกมันจะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก มันยังไงอ่ะ สองสามสี่ห้ามันมันเป็นมันเป็นตัว เรียงลำดับกัน นะครับเนาะก็เลยเอาผมจับ ผมจับได้แค่นี้เนาะ สามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าถ้าใครชอบพวกนี้ก็โอเคจัดไป นะสามแปดสี่แปดเด้อนี่เด้อสี่แปดเด้อครับเด้อ นะ ที่ลบก็หมดไป นะครับ ไม่ได้ซื้อมาเลย ห้าแปด สี่แปดห้าแปดหกแปดนะครับ สามแปดอ่ะ ของหวยรัฐบาลไทย ครั้งวันที่ หนึ่งกันยายนหกแปดนะครับหวยรัฐบาลไทยพี่น้องเฮา เอาจากไหนกันยังหักคือเก่าเลยครับเด้อ นะ เอาสีเขียวๆนี่นะวงกลมให้นะตัวเน้นให้นะครับผมชอบไปที่เลขเก้าถ้าใครชอบเลขแปดก็จัดไปเลย โอเคนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ขอ หนึ่งคอมเมนต์นะครับถ้าใครเข้ามาณเวลานี้ณวินาทีนี้อ่ะผมขอแค่ อ่า หนึ่งคอมเมนต์เท่านั้นนะครับที่จะเป็นกำลังใจ อ่าแล้วก็ ผมขออย่างหนึ่ง นะ ถ้ารักผมจริงห้ามข้ามโฆษณาในช่องของผมนะครับ ถ้ารักผมจริงนะครับต้องดูโฆษณา ให้จบ นะครับ เนาะ ห้ามเลื่อนผ่านนะครับห้ามข้ามเด้อพี่น้องเฮาเด้อ อ่า โฆษณา นะ อยู่ในช่อง มันจะมีเป็นครั้งเป็น ทุกคลิป เนาะจะมีโฆษณา ขึ้นมานะครับ เนาะ อย่าเลื่อนผ่านเด้อพี่น้องเฮาเด้ออย่าขาอย่าขามเด้อครับเด้อ นะ อ่ะเป็นวันพรุ่งนี้ผมจะเอาหวย ลาวพัฒนาลงให้เนาะ อ่ะก็ยินดีด้วยนะครับกับ สี่หนึ่ง ของเราเข้ามาเต็มๆนะครับ สี่หนึ่ง เข้ามาอย่างสวยงาม เนาะขอบคุณกำลังใจขอบคุณหนึ่งคอมเมนต์ขอบคุณหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ ขอบคุณ ที่ให้กำลังใจตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับถึงแม้ว่ามัน หลุดไปสามงวดแต่ เอฟ ซี ของเราก็ยังยืนสู้ นะครับยืนสู้ต่อไป เคียงบ่าเคียงไหลกับผม เนาะ อ่ะยืนสู้ โอเคครับผมขอบคุณขอบคุณน้ำใจขอบคุณที่ไม่ทิ้งกันนะครับขอบคุณมากๆนะ โอเคนะครับขอบคุณครับ